วันนี้เราจะมาทำตำส้มตำกินเองนะคะ ในโคกของเราวันนี้เราก็โขลกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพริกแห้งประมาณ5เม็ด แล้วก็กระเทียม2กลีบ ก็ใส่มะละกอลงไปด้วยตำจะได้ละเอียด เรามาเริ่มปรุงกันเลย อันดับแรกเราก็ใส่นี่เลย มะกอก มะกอกนี้เราซื้อมาจากตลาด บาท ใส่สัก ลูกครึ่ง จะได้เปรี้ยวๆ แล้วก็จะมี มะเขือเทศ อันนี้เราปลูกเอง มะเขือเทศลูกเล็ก คนอีสานเขาเรียกมะเขือเขือมะเขือเขือ ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีมะเขือ วันนี้จะมาทำตำปูปลาร้า
แบบบ้านๆใช่ไหมครับ
แบบบ้านๆสูตรของเราเลย
นอกมันนอก
ทำเองกินเอง ชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้น มะนาว ใส่เปลือกเข้าไปด้วย ประมาณสัก ชอบเปรี้ยวก็ใส่ ประมาณสักลูกนึง ใส่หมดแล้วกันลูกนึง เพื่อความเปรี้ยว โอเค แล้วเราก็จะมีปู อันนี้เป็นปูนา เราซื้อมา ได้มา แล้วก็เอามา ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มา นึ่ง แล้วก็ดองใส่น้ำปลา ใส่สัก2ตัว โอเค ถ้าไม่มีปูนาก็ใช้ปูตลาดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีใส่น้ำตาลไปนิดนึง น้ำตาลนี่เราก็ใช้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บเคี่ยวให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลาร้า
ปลาร้านี่ต้มยังครับ
อันนี้ปลาร้าทำต้มเรียบร้อยสะอาดถูกหลักอนามัยเรียบร้อยทุกอย่าง คนหน่อยนิดนึงมันไม่เข้ากัน แช่ตู้เย็นไว้โอเค ให้เข้ากัน ทำปูให้แตกเลยนะ จากนั้นเราก็จะมี มะละกอ มะละกอนี้กึ่งสุกกึ่งดิบใบกระเทียมเข้าไปด้วย ใบกระเทียมนี่เราปลูกเองเพื่อความอร่อย โอเค ใส่เข้าไป ก็ตำให้เข้ากัน สีสัน เป็นไงบ้าง มันนอกไหม อันนี้เราชอบยังไงเราก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ
หอมแล้วอ่ะ
โอเค จากนั้นเรามาดูกันอีกทีจัดจาน เสร็จเรียบร้อยนี่ส้มตำของเรา ที่เราทำเอง อร่อยมาก คลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน คนไข้ วันนี้คนที่ทำไม่ใช่สบาย พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเค ค่ะ